ตัวแรกเนี่ยงาน beam นะงาน beam มันจะอยู่ในคอลัมน์ที่ 5 แถวที่ 5 งาน beam มันจะต้องทำหลังจากงาน Foundation เสร็จ มีเงื่อนไขความสัมพันธ์เป็น Finish to Start นะครับเพนโค้ดมันก็คือ 4FS 4FS คืออะไร 4 ก็คือ Foundation มันอยู่ในแถวที่ 4 นะครับ แล้วมันเป็น Finish to Start ก็เป็น FS นะครับ เพราะฉะนั้นใน Microsoft Project งาน beam ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ยันพูดถึง งาน beam ตรงช่อง predecessor เนี่ยเราจะใส่ว่า 4FS นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ แล้วก็คลิกเมาส์ ทีนี้เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม งาน Foundation งาน Foundation เสร็จ งาน beam ก็จะเริ่มขึ้น จากเดิมเนี่ยไอ้แถบบาร์ตัวนี้มันจะอยู่ชิดขอบตรงนี้หมดเลย ตอนนี้มันเลื่อนให้เราเรียบร้อยแล้ว